นี่เป็นทางเข้าโรงเรียนนะครับ หรือว่าจะ กันดารมาก หลุม ก็มีคอนกรีตในช่วง หมู่บ้านแต่ว่า ออกมานี้ไม่มี ก็ถือว่าจะลำบาก โรงเรียนนี้ บ้านหลังสันนะครับ มีนักเรียน 40 คน ระดับชั้นประถมศึกษา วันนี้ก็มาสู่ จะเข้าโรงเรียนแล้วครับ ที่เปิดไฟนี่คือ งานกลุ่มของมอไซค์มหิงสา ซึ่งได้มาช่วยงานของโรงเรียน ก็คือเรื่องสนับสนุนเรื่องอุปกรณ์กีฬาและ
ชาวบ้านแถวนี้
ทุนการศึกษาหรือ
สามารถประมงสบู่ที่พีใส่กระมัง
อุปกรณ์การศึกษานะครับ เพื่อให้ เป็นการพัฒนาโรงเรียนขึ้นมา
สายลมหนาวพัดโบกโบยเที่ยวดูแล้วสงสัยใสเย็นลมเย็นไหวไหว สวยงาม บ้านอยู่ไกลธุระกันดารโรงเรียนอยู่หลัง แต่เราพวกเราไม่มีใคร
ช่วงตรงนี้เห็นแจ้งว่าจะเป็นน้ำตก ไทรทองแต่ยังไม่เคยได้เข้าไป
ยาม แสงร้อนยาม
เดี๋ยวพรุ่งนี้คงจะได้เข้าไปสำรวจดู
ความหนาว
บรรยากาศบนภูตอนนี้ก็เริ่มจะ
ใจ ไม่มีผ้าห่มคลุม
เย็นๆ ยังไม่ถึงกับหนาวครับ
กาย
แต่ที่สุดท้ายกับชาวบ้านแล้วบอกว่าหนาว
โรงเรียนมีครูหนึ่ง
เดี๋ยวต้องดูอีกทีกันนะ
คน ครูผู้เสียสละตนอดทนอยู่
ว่าจะหนาวขนาดไหน